ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่านี่คือพระปรางค์วัดอรุณ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์และประวัติความเป็นมาของพระปรางค์องค์นี้กันค่ะ ในสมัยอยุธยานะคะ วัดที่เป็นที่ตั้งพระปรางค์องค์นี้จะมีชื่อว่าวัดมะกอกหรือวัดแจ้ง มีหลักฐานแผนที่ของชาวฝรั่งเศสได้ระบุเอาไว้ว่าเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นในสมัยนั้นค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 2 ทรงมีพระราชดำริให้บูรณะและเสริมสร้างพระปรางค์องค์เดิมให้สูงขึ้น แต่ยังไม่แล้วเสร็จก่อนที่พระองค์จะสวรรคตนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้ดำเนินการสร้างต่อ โดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2385 และดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2394 ค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ทรงโปรดเกล้าให้มีการบูรณะครั้งใหญ่ทำให้องค์พระปรางค์มีความงดงาม เป็นแบบที่เห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ เมื่อเข้าสู่ยุคของรัชกาลที่ 5 นะคะ วัดอรุณได้เกิดไฟไหม้ และรัชกาลที่ 5 เองเนี่ยได้เสด็จมาบัญชาการดับเพลิงด้วยพระองค์เอง และได้โปรดเกล้าให้มีการบูรณะวัดอรุณครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ และก็มาถึงยุคปัจจุบันนะคะ ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เสร็จสิ้นไปในปีพุทธศักราช 2560 และได้รับการเสนอชื่อเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ และพระปรางค์ที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือพระปรางค์วัดอรุณองค์นี้ค่ะ